รับรับใช้อยู่ที่เนี่ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การยินยอมเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นถึงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยคือพระเจ้าอ่ะทดสอบเราตั้งแต่วันจันทร์เนาะคือมันเป็นสิ่งที่มันที่ร้านอะปกติจะวันหนึ่งเจ็ดหกพันเจ็ดพันเงี้ยซึ่งมันเงียบมาประมาณสองวันคือเรารู้แล้วผิดปกติซึ่ง คือมีการแบบมีการเปลี่ยนแปลงคือเอาเอ่อเขาเรียกอะไรนะ คือมันมีสิ่งที่เรายอมกับพระเจ้าพระเจ้าก็ทดสอบเหมือนที่ไอ้อาทิตย์ที่แล้วที่ไอ้บอกเนาะคือพอยอมเสร็จแล้วเราก็ไม่เคยกินข้าวกับพวกเขาสักทีอะไรเงี้ยก็ ก็เสร็จแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ ได้เข้าไปนั่งกินข้าวกับ น้องเขาที่กลับมาอยู่กับเราเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ เอาไงอะไรเงี้ยปกติก็ไม่ได้กินก็คือต่างคนต่างกินเนาะพระเจ้าก็จัดเตรียมให้ไปหลังบ้านแล้วก็ไปนั่งกินข้าวคือเราบอกว่าพระเจ้ามันผิดปกตินะมันเกิดอะไรขึ้นภายในหนึ่งวันสองวันสามวันอย่างเงี้ยคือมันผิดปกติสำหรับที่ร้านมากๆเลยก็แต่เราก็ไปนั่งกินก็ไม่คิดอะไรก็เลยถามเขาว่าเกิดทำคือมันมีการเหมือนยอมแล้วอภัยอย่างจริงๆคือได้นั่งร่วมกินข้าวเหมือนพระเจ้านั่งกินข้าวกับเราอ่ะก็เราก็บอกอันขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารเนาะเสร็จแล้วเราความผิดปกติคือตลอดมาหนึ่งวันสองวันสามวันอ่ะ เราก็คุยกันจนเพลินเลยจนคนข้างหน้าบ้านเขามาตามบอกว่า ลูกค้าเต็มร้านเลยอย่างเงี้ยจากที่ว่าเราผิดปกติมายันบ่ายเนาะเรารู้ถึงความผิดปกติเหมือนเราไม่ยอมอะไรสักอย่างข้างในพอเราเราได้คุยแล้วเราก็ได้ได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารแล้วก็ได้นั่งกินนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเอ้ยเอ้ยเห็นถึงการอภัยเนาะอภัยแล้วอภัยแล้วเราต้องต้องต้อง พูดคุยกินข้าว แล้วก็ยังคือทุกอย่างมันมันเปลี่ยนบรรยากาศมันเปลี่ยนหมดเลยพอเปลี่ยนปุ๊บอะการอวยพรอะสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยคือการอวยพร คือมันเกินความจำเป็นคือแบบเยอะอะพอหันกลับมาที่ว่าคือหน้าร้านเนี่ยเป็นสิบอะไรเงี้ย
โอ้
ซึ่งลูกค้าทุกคนคือรออะไรเงี้ยรอหมดเลยสิบกว่าแหละเออก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เราเห็นถึงเมื่อเรายอมกับพระเจ้าอะ พระเจ้าแค่ทดสอบทดสอบว่าเราอะเชื่อฟังไหม เนาะสิ่งที่การเชื่อฟังคือมันมีมันมีการกระทำ <laughs> มีการ
ใช่
การกระทำจริงๆส่วนตัวอ้อยนะอ้อยก็เจอกับพระเจ้าเยอะบางครั้งก็ดื้ออ้อยก็ยอมรับว่าก็งับงับเนาะปั๊มสู้ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกครั้งที่เรายอมพระเจ้าไม่ไม่ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะ แสดงมีมีมีสิ่งที่แบบเหมือนในพระคัมภีร์บอกแหละว่าเมื่อเรายอมการยอม มีการ การเชื่อฟังอ่ะมันไม่ใช่พูดว่าเราเชื่อพระเจ้าแต่มันมีการกระทำที่เราต้องต้องต้องมีอะไรความประพฤติความประพฤติที่ดีงามออกไปก็ขอบคุณพระเจ้าก็ทำให้เด็กๆเขาเห็นถึงสิ่งที่ความเปลี่ยนแปลงของเราอย่างชัดเจนจริงๆแล้วเราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราอะไรเงี้ยที่เรารักพระเจ้าของเราอะเรื่องเรื่องเราก็รักอะพอเรารักพระเจ้าเราก็ต้องยอมกับพระเจ้าเนาะพระเจ้าก็ดูดูถึงสิ่งที่สิ่งสิ่งนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ สิ่งที่เราได้เห็นบางครั้งเราก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำ ซึ่งพระเจ้าก็บอกว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจแต่ให้เชื่อฟังแล้วก็ทำไปตามที่แต่ละวันแต่ละวันทุกวันนี้ก็เลยเดินกับพระเจ้าด้วยด้วย การยอมเนาะยอมที่ยอมที่จะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆ ปรึกษากับพระเจ้าว่าพระเจ้าแล้วยังไงต่อยังไงต่อแต่แต่ละช่วงเวลาก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ เหมือนคุณพ่อบอกเมื่อกี้เนี่ยฉันก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายทำไมเขาเกลียดฉันทั้งๆที่บางครั้งพี่น้องเรารักเรามากเลยนะรักมากแต่ เฮ้ยหรือว่าตามพระคัมภีร์คือแม้กระทั่งแจ้งความจับเราอะบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบสงสัยจะบ้าไปแล้วแน่ๆเลยเนี่ยไปทำอะไรอะไรจนจนเขาคิดว่าเขาจะมาดูเราด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย หนูทำอะไรอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบอยากให้กลับบ้านอย่างเงี้ยไม่อะไรเงี้ยเขาก็เห็นว่าเราอะทำไมวันอาทิตย์เรามีความสุข เขาไม่รู้ว่าเรานมัสการพระเจ้าซึ่งปกติเขาไปวัดกันเนาะเขาก็จะเป็นอะไรที่ นั่งเงียบๆแต่เอ้ามานั่งร้องเพลงมีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่เข้าใจก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาไม่เข้าใจ <laughs> แต่เขาบอกว่าคือเขาเขา เดี๋ยวจะไปดูเองอะไรเงี้ยคือประมาณว่าจะมาดูเราว่าเราทำอะไรอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เสร็จแล้วก็ มันนึกถึงพระคัมภีร์ว่าอ๋อมันมีจริงๆอ่ะคือพระเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่า เขาเขาไม่เชื่อพระเจ้าอ่ะเขาก็จะแกะแบบเหมือนเหมือนอยากให้เราอ่ะไปดูดวงไปทำทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย คือคิดว่าจะให้เรากลับไปทางเดิมอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องเราปกป้องปกป้องความเชื่อของไอ้เนาะก็เขาก็ไปทำทุกอย่างแหละไปดูดวงไปนั่นไปนี่ไปสารพัดแหละก็บอกว่าอ๋อเอาเขากลับมาจากให้เขาออกมาจากตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะลืมไปเองชักก้า <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาก็มีพี่น้องบางคนที่เขาเล่าให้เราฟังว่าอ๋อเอาดวงเราไปดูอะไรเงี้ยซึ่งเราอยู่เหนือดวง <laughs> ซึ่งวันนี้เราบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่เหนือ เหนือชีวิตของเราแล้วก็ปกคลุมปกคลุมเราด้วยด้วยพระนามของพระองค์เนาะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าคือเอาไปเอาไปดูดวงแล้วบอกโอ๊ยไม่ต้องไปดูหรอกเพราะว่าเราอยู่เหนือดวง <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เราตอบไปแบบนั้นเนาะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่า อะไรนะพูดถึงคำว่า ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าอ๋อ เราอะตายไปแล้วเราไม่ใช่เราอีกต่อไปอะไรเงี้ยเราก็ตอบเขาไปว่าพระเจ้าก็เราถามกับพระเจ้าพระเจ้าเขาถามว่าเราทำอะไรอยู่อะแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไปบอกกับเขาว่าเจ้าอะตายไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่เจ้าแล้ว <laughs> คือแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีจริงๆในพระคัมภีร์ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งเนาะที่พระเจ้าบอกกับเราว่าเราตายไปแล้ววันนี้คือเราเป็นของพระเจ้าเมื่อวานก็ได้พูดกับพี่น้องที่เขาเขาถามถึงอะไรสักอย่างนี่แหละเราก็เลยบอกเขาไปว่าอ๋อเขาถามว่า เราเป็นเราเป็นเป็นของเราอ่ะเป็นของพระเจ้าเราไม่ใช่ของโลกเราไม่ใช่ของพ่อของแม่นะวันนี้เราใช่เราเป็นพี่น้อง พี่น้องกันที่เป็นสายเลือดเนาะแต่จริงๆแล้ววันนี้ชีวิตเราโดนแลกมาตั้งแต่วันที่เราจะฆ่าตัวตายซึ่งพระเจ้า ช่วยเราแล้วก็แลกเราตั้งแต่วันนั้น ซึ่งวันนี้เราไม่ใช่ คนของที่บ้านเราแล้วที่เขาจะมาควบคุมเราบอกว่าเราเป็นของพระเจ้าแล้วเรามอบทั้งหมดให้กับพระเจ้าแล้วแล้วก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตอบไปอย่างมั่นใจกับคนในครอบครัวแล้วก็เดี๋ยวได้เผชิญกับเขาพรุ่งนี้มะรืน <laughs> ก็จะตอบกลับไปแบบนั้นว่าเราตายตั้งแต่วันที่โควิดสามปีที่แล้วแล้ววันนี้ไม่ใช่ตัวเราแล้ว เราเป็นของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เย้